สวัสดีค่ะน้องหญิงนะคะ ตอนนี้อยู่อำเภอบ้านไผ่นะคะ บ้านไผ่ อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นค่ะนี่ อันนี้จะเป็นทางเลี้ยวเข้าอำเภอบ้านไผ่นะคะ เขาบอกว่าเลี่ยงเมืองเลี่ยงเมืองคือเลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานของอำเภอบ้านไผ่ค่ะ แล้วก็จะผ่านโรงพยาบาลบ้านไผ่นะคะ แล้วก็เข้ากลางเมืองบ้านไผ่เลยค่ะน้องหญิงและไทยให้เมืองค่ะ บริแวะนะคะมื้อนี้เขาสิไปทางอำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่นคือเก่าค่ะนี่ ตรงไปเรื่อยๆค่ะ ขึ้นสะพานเพื่อจะเข้าเมืองบ้านไผ่นะคะ ตรงไปก็ไปได้ค่ะ ก็จะเจอแยกไฟแดงประมาณ2ไฟแดงนะคะ ไฟแดงก็จะนั้นแยกบ้านเกิงและแยกบ้านไผ่นะคะ จะบอกบ้านไผ่เพอซิมีแมคโครโลตัสเปิดใหม่ค่ะ เปิดเนี่ยปลายเดือนนี้ค่ะ แมนบ่เหรอหรือเมื่อใดจำบ่ได้ค่ะแต่ว่าได้ยินข่าวว่า เห็นผ่านๆตาอยู่ค่ะว่าสิเปิดค่ะ เลยจะถ่ายบรรยากาศให้เมืองนะคะ อำเภอพลห่างจากบ้านไผ่40 กิโลค่ะ เราจะไปเจอบ้านอำเภอพลแต่ไม่ได้เข้าอำเภอพลนะคะ เฮาก็สิขี่รถผ่านเฮาสิเลี้ยวลงหม่องโรงพยาบาลอำเภอพลเพื่อจะไปหนองสองห้องค่ะ วันนี้เฮามีภารกิจอยู่หนองสองห้องกับอำเภอพลนะคะบ้านไผ่เฮาจวดจาดผ่านไปเลยจ้า นี่ค่ะ ขับรถตรงไปเรื่อยๆนะคะเฮาก็สิพ้อทางรถไฟค่ะ ทางรถไฟบ้านไผ่นะคะ รถไฟบ้านไผ่ที่จะรัดผ่านทางโรงพยาบาลบ้านไผ่นะคะ แต่ว่าเขาเฮ็ดเป็นระยะระยะค่ะ นี่จะเป็นทางมาจากสถานีใหญ่หรือเปล่าก็บ่ฮู้ยังไม่รู้นะว่าต้นทางปลายทางอยู่ตรงไหนนะคะ แต่ว่าเขาเฮ็ดทาง ไปผ่านอำเภอบ้านไผ่ค่ะ ไปทางบรบือค่ะ น้องหญิงก็เลยถ่ายบรรยากาศให้เมืองค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะถึงแยก บ้านเกิง อันนี้ยังไม่ได้ทำนะ แต่ว่ามองทางลงมาเนี่ยเห็นชัดเจนแล้วค่ะ ว่าเขาทำแล้ว ถึงแล้วค่ะ อันนี้แยก ซ้ายไปบ้านไผ่แยกขวาไปอำเภอชนบทนะคะ อำเภอชนบทค่ะ นี่ค่ะถ่ายบรรยากาศให้เมืองค่ะ นี่อำเภอพล22 กิโลค่ะ โคราช146กรุงเทพ406นะคะ นี่เราไม่ต้องขับเร็วค่ะ เพราะว่าไฟแดงอยู่ ขับช้าๆ เพราะรถจะติดไฟแดงแล้วต้องออกขวาไปก่อน รถใหญ่ออกซ้าย รถขวารถเล็กออกขวานะคะ นี่ค่ะ ติดไฟดงไฟแดงค่ะ อันนี้ไฟแดงแรกนะคะ อันที่ 2 กับไฟแดงที่ 2 บ้านไผ่เป็นเมืองใหญ่นะคะ เฮาบ่ได้เข้าเมืองนะคะ เราอยู่ อ๋อ เขาเปิดวันที่ 4 ธันวา แมคโครโลตัสเปิดวันที่ 4 ธันวาจ้า เห็นป้ายแล้ว แมคโครโลตัสมอลล์เปิดวันที่ 4 ธันวาคมค่ะ วันดีค่ะ เฮ็ดแล้วไวแฮง เลิศยืนหนึ่ง ออกจากไฟแดงที่ 1 นะคะ เลี้ยวขวาไปชนบทค่ะ เขาเรียกว่าแยกบ้านเกิ้งนะคะ แยกบ้านเกิ้ง ต่อไปก็จะเจอไฟแดงที่ 2 ค่ะ ของอำเภอบ้านไผ่นะคะ อันนั้นเขาจะเรียกว่าแยกบ้านไผ่นะคะ ตรงไปเรื่อยๆค่ะ ตรงไปเรื่อยๆนะคะ นี่ รถบีบตรงบีบ ถนนมันแคบ แมคโครบ้านไผ่ก็จะเปิดแล้ว ว้าว นี่บ่ไกลปานใดค่ะ ก็สิเจอไฟแดงที่ 2 นะคะ แยกนี่ก็สิเลี้ยวซ้ายไปเข้าเมืองบ้านไผ่ค่ะ ตรงไปกะไปสารคามได้ แต่ว่าเลี้ยวซ้ายก็เข้าสารคามได้คือกันนะคะ หมายถึงว่าเข้าไปในเมืองก็สิโผล่ถนนแจ้งสนิทได้ หันสิตรงไปก็เป็นเลี่ยงเมืองนะคะ เลี้ยวขวาจะไปชัยภูมิ แล้วก็ไปอำเภอชนบทค่ะ คือเก่า นี่ห้างเกียรติสิน ดิฉันเพิ่งซ่อมรถ ชื่อคำว่าเกียรติสิน มื้อนี้ดิฉันก็ตีห้างเกียรติสินอีกละ เฮ้ย เขาทำสวยนะ อันเลิศค่ะ นี่ เกียรติสิน วันที่ 1 เป็นต้นไป เปิด 6 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม นี่เขาประกาศแล้วนะคะ โฆษณาให้เพิ่นเนี่ย อันนี้ทางหน้าก็จะเป็นเลยไฟแดงนี่เขาเรียกว่าแยกบ้านไผ่ เลยไฟแดงนี่ก็จะเป็นฝั่งขวามือจะเป็นโกลบอลเฮาส์กับบิ๊กซี ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นแมคโครโลตัส แมคโครโลตัสมอลล์นะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูค่ะ ไฟแดงนี่ก็สิรอโดนเติบนะคะ เราต้องใส่เกียร์ว่างไว้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เบรกทำงานหนักนะคะ เข้าเกียร์ว่างไว้เลย ก็ไฟแดงนี้ถือว่าแบบนานมาก เป็นไฟแดงใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ไฟเขียวแล้ว นี่เห็นไหมป้ายนี่ เขาเลยบอกว่าแยกบ้านไผ่คือป้ายนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ เลี้ยวขวายังไปชนบทได้คือเก่านะคะ นี่ค่ะ ตรงไปค่ะ บ้านไผ่ บ้านไผ่นะคะ นี่คือบ้านไผ่ อันนี้คือสายเส้นถนนมิตรภาพนะคะ บ่ได้เข้าในเมืองค่ะ ตรงไปค่ะ เราจะถ่ายให้ดู อันนี้ห้างสรรพสินค้าอยู่ด้านนอก นี่โกลบอลเฮาส์เห็นไหม โกลบอลเฮาส์อยู่ฝั่งขวา ที่น้องหญิงเว้าให้ฟังนะคะ ฝั่งซ้ายก็สิเป็นโลตัสบิ๊กซี เอ้ย โลตัสแมคโคร เห็นไหม โลตัสมอลล์ นี่ฝั่งขวาก็จะเป็นบิ๊กซี โกลบอลเฮาส์บิ๊กซีนะคะ เรียงกันอยู่ค่ะ นี่บรบือ ก็จะเจอสี่แยกไฟแดงเป็นบรบือสารคามเลี้ยวซ้ายนะคะ ถ่ายให้เบิ่ง อาจสิย้อนแสงนิดนึง อาจสิภาพบ่สดใสปานใด แต่ว่าบ่ถ่ายมื้อนี้ก็บ่ได้ถ่ายแล้วนะคะ เพราะว่าบ่มีเวลาได้มาทางนี้นะคะ นี่บิ๊กซี เห็นไหม นี่บิ๊กซี นี่โลตัสแมคโครเขาจะเปิด เขาทำเสร็จรวดเร็วทันใจมาก ดิฉันเลยถ่ายให้ดูค่ะ เขาจะเปิดวันที่ 4 โอ้ เขาทำสวยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นทางโค้งทางเข้านะคะ ก็คือแมคโครดีๆ นั่นแหละค่ะแม่ แล้วก็จะเป็นคอมมอน อุ๊ย เขาทำเหมือนเซ็นทรัลเนาะ ใหญ่เหมือนกันนะ โอ้โห ใหญ่ ใหญ่กว่าทั่วไปอีก โอเค นี่นะคะ หลังจากนั้นก็จะมาเจอสี่แยกไฟแดง ไอ้สามแยกไฟแดงค่ะ อำเภอพลโคราชตรงไปค่ะ เลี้ยวซ้ายสารคามยโสนะคะ บรบือค่ะ นี่นะคะ ไฟแดงตรงนี้ ถ่ายให้เบิ่งค่ะ โอ้ย ไฟเขียวแล้วต้องเร่งรถนะคะ ไป นี่ โอ้ย โชคดีมากเลย โอ้ย โชคดีหรือโชคร้ายแม่ โชคดี ว้าย ตาย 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 ว้าย ห่ามึงเอ้ย คิดว่าตัวเองสิโชคดี กลายเป็นโชคร้ายไปเลยจ้า ดิฉันก็รู้สึกว่าเบรกล้ำหน้ากว่าหมู่นะคะ คือเขาอยู่นี่เห็นปะ เนี่ย ตรงเขาอยู่ตรงนี้ แต่ดิฉันเนี่ย โอ้โห ล้ำหน้ามาไกลแล้วค่ะ แต่ก็ยังปลอดภัยดีนะคะ นี่ค่ะ ตอนแรกว่าสิให้มันทันไฟเหลือง แต่ว่ากะ มันแดงแล้วก็เลยเบรกซะ ให้มันจบซะค่ะ ไฟเขียวแล้วค่ะ ทำหน้าที่ขับรถตรงไปนะคะ นี่ค่ะ ขับรถตรงไปเรื่อยๆ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะถึงจุดหมายปลายทางของเราคืออำเภอพล แล้วก็สิเลี้ยวซ้ายไปหนองสองห้องนะคะ ไปเลยค่ะ ก่อนจะฮอดอำเภอพลนะคะ เฮาก็สิพ้ออำเภอโนนศิลานะคะ ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลโนนศิลาค่ะ โรงพยาบาลโนนศิลานะคะ แล้วก็สิเจอแยกไฟแดงหม่องนี้ค่ะ นี่คือตัวอำเภอเพิ่นนะคะ ตลาดอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ เป็นอำเภอเล็กๆ ค่ะ แยกมาจากบ้านไผ่ค่ะ นี่ค่ะ น้องหญิงถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะคะ เป็นอำเภอเล็กๆ ที่แยกออกมาจากบ้านไผ่นะคะ นี่ค่ะ โนนศิลา อำเภออยู่ฝั่งขวานะคะ แต่ว่าตลาดอยู่ฝั่งซ้ายค่ะ อำเภออยู่ฝั่งขวา ตลาดอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ นี่เขาสิมีตลาดนัดซุมื้อค่ะ นี่ฝั่งซ้ายมือสิเป็นตลาดนก ตลาดนัดซุมื้อนะคะ เขามีทุกวันค่ะ ร้านสะดวกซื้อก็มีโลตัส โลตัสเซเว่นซีเจค่ะ ร้านสะดวกซื้อฝั่งซ้ายมือหมดนะคะ นี่ค่ะ ถ่ายให้เบิ่ง มีสถานีรถไฟอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ สถานีรถไฟโนนศิลาค่ะ อันนี้ ธ.ก.ส. ค่ะ ถ่ายให้เบิ่งค่ะ นี่เซเว่นเพิ่น ไปต่อค่ะ ไม่รอแล้วนะ อำเภอพล 20 กิโลค่ะ ฮอดค่ะ ใจเย็นๆ นะคะ เดี๋ยวก็ถึงจ้า น้องหญิงออกจากร้านค้านะคะ ร้านนี้ค่ะ นี่ นี่ร้านนี้ SR นี่เพิ่นประกาศขาย 35 ล้าน มาซื้อเพิ่นเด้อ ที่เพิ่นใหญ่มากเลยนะ จะบอกให้ ที่ใหญ่อลังการมากนะคะ ที่นี่ที่เพิ่นค่ะ สีเหลืองๆ นี่ของเพิ่นหมดนะคะ อาคารแล้วก็ที่ดินค่ะ ติดถนนใหญ่นะคะ ถนนมิตรภาพค่ะ นี่ มาซื้อเพิ่นได้นะคะ ยาวเหยียดเลยค่ะ อาสิเข้าตัวเมืองพลนะคะ อันนี้บ่ทันได้ฮอดเมืองพลนะคะ เดี๋ยวพอเข้าเมืองพลเราจะเลี้ยวตรงโรงพยาบาลเมืองพลค่ะ นี่นะคะ เป็นสะพานข้ามทางรถไฟค่ะ นี่ค่ะ ข้ามทางรถไฟนะคะ หลังจากนั้นก็เข้าตัวอำเภอพลจ้า นี่นะคะ เราก็จะเข้าอำเภอพลจ้า แล้วถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจ้า นี่คืออำเภอพลนะคะ จังหวัดขอนแก่น อำเภอที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดขอนแก่นแล้วจ้ะ มีเรือนจำนะคะ มีศาลนะคะ อยู่นี่นำค่ะ เขาเรียกกระจายประชาชนมาทางนี้นะคะ เวลาขึ้นส่งขึ้นศาลนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่นี่เมิดค่ะ มาหลังจากนั้นน้องหญิงสิบ่เข้าเมืองนะคะ สิออกซ้ายหม่องโรงพยาบาลค่ะ นี่ไปหนองสองห้องค่ะ เราจะไปปลายทางที่หนองสองห้องกันนะคะ ขับรถไปเรื่อยๆ ค่ะ หนองสองห้อง ขึ้นชื่อเพิ่นกะหม่ำค่ะ หม่ำเมืองพล เมืองชัยภูมินะคะ ข้างทางก็สิขายมงขายหม่ำนะคะ เยอะแยะมากมายระหว่างทางนะคะ แล้วก็หม่องของฝากเพิ่นก็สิภูมิสุขนะคะ ภูมิสุขของฝาก หม่ำนะคะ บขส. เลี้ยวขวาหม่องไฟแดงนี่ค่ะ เฮาสิผ่านตลอด เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนะคะ เฮาสิบ่รอไฟแดงนะคะ นี่ลาบก้อยหม่ำพูนสุขอยู่นี่ค่ะ ไอ้หม่ำไม่ใช่หม่ำพูนสุข หม่ำเมืองพลค่ะ พูนสุขอยู่หม่องกลางๆ ไปสีน้ำส้มนะคะ เราจะออกซ้ายตรงโรงพยาบาลค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือโรงพยาบาลพลนะแม่นะ นี่ออกซ้ายค่ะ โรงพยาบาลพล นี่หม่องตรงข้ามโรงพยาบาลกับเซเว่นนะคะ นี่ค่ะ ออกซ้ายมาหม่องนี้ค่ะ นี่คือโรงพยาบาลนะเนี่ย โรงพยาบาลพลค่ะ แต่ว่าหม่องนี้ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าพื้นที่เขาหลายค่ะ หม่องข้างหลังโรงพยาบาลก็เป็นป่า แต่ว่าเขาก็สร้างโรงพยาบาลเพิ่มเติม มื้อนี้ก็ทางเข้าอีกทางหนึ่งเห็นไหม แต่ก่อนตอนนี้ไม่มีทางเข้านะ ก็เพิ่มเติมให้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยเขาก็ก่อสร้างไปเรื่อยๆ ค่ะ โรงพยาบาลเราก็จะไป ก็จะมีที่จอดรถ อันนี้น่าจะเป็นป่าสาธารณะนะ นี่ค่ะ เขาก็เลี้ยวขวาหม่องนี้ค่ะ เลี้ยวขวาตรงนี้ไปหนองสองห้อง จะเจอไฟแดง แล้วก็ไปหนองสองห้องนะคะ เลี้ยวขวาหม่องนี้ค่ะ เปิดไฟเลี้ยวจักหน่อยค่ะ นี่ค่ะ เปิดไฟเลี้ยวแล้วก็จะเจอไฟแดงตรงนี้ สามแยกไฟ สี่แยกไฟแดงเล็กนะคะ เฮาก็เลี้ยวซ้ายผ่านตลอด เพื่อจะไปหนองสองห้อง เลี้ยวขวาก็เข้าอำเภอพลอีกรอบหนึ่ง เหตุผลที่เฮาจะเลี้ยวหม่องนี้ เพราะไฟแดงนี้ เฮาสิเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด บ่ต้องรอไฟแดงหลายรอบนะคะ นี่ค่ะ ออกซ้ายค่ะ นี่เราก็จะเป็นงานใหญ่ในปิดทองเนี่ย ปีที่ 81 เนี่ย พุทธิสงฆ์นี่งานใหญ่มาก นี่นะคะ เลี้ยวซ้ายค่ะ บ่ไกลปานใดนะคะ ไม่ไกลจากอำเภอพลเท่าไหร่นะคะ หนองสองห้องค่ะ นี่ขับรถไปเรื่อยๆ นะคะ เดี๋ยวเราก็เจอเองค่ะ ไปค่ะ ไปเรื่อยๆ นะคะ กะสิฮอดอำเภอหนองสองห้องละค่ะ มาถึงแล้วนะคะ อันนี้อาจจะเป็นแยกไปบ้านไผ่ ไปสารคาม ไปยโสค่ะ บุรีรัมย์ตรงไปนะคะ หนองสองห้องตรงไป บ้านใหม่ชัยพจน์ตรงไป พุทไธสงตรงไปนะคะ นี่ค่ะ เจอแยกไฟแดงตรงนี้ สามแยกไฟแดงนะคะ เฮากะรอนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นก็สิตรงไปเลยจ้า ถึงแล้วนะคะ อำเภอหนองสองห้องค่ะ อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่นนะคะ นี่ค่ะ อำเภอหนองสองห้องค่ะ น้องหญิงถ่ายมาให้เบิ่งค่ะ น้องหญิงเดินทางจากบ้านไผ่มาหนองสองห้องประมาณ 1 ชั่วโมงได้นะคะ 1 ชั่วโมงถึงนะคะ เลยถ่ายบรรยากาศมาให้ดูค่ะ นี่ก็จะเห็นท่อระบายน้ำหรือเสาไฟเหรอ หรือยังไง นี่นะคะ น้องเชนก็ โอ้ย ตายตายตาย นี่นะคะ อำเภอหนองสองห้องค่ะ เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นนะคะ เจริญเร็วด้วยนะ ถือว่าเจริญเร็วนะคะอำเภอนี้ นี่ค่ะ ถ่ายมาให้เบิ่งค่ะ ร้านสะดวกซื้อ เอ้ย ฮกกี่เขาเสร็จแล้ว นี่ไงฮกกี่ เปิดวันไหน ฮกกี่เปิดวันไหน เปิดแล้วนี่ นี่ค่ะ ก็เฮ็ดแป๊บเดียวแล้วละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ เราก็จะไปส่งไปรษณีย์อยู่ตรงไหน โอ๊ย ไปรษณีย์ปิดหรือยังไม่รู้ ไปรษณีย์เขาปิดหรือยัง ตอนนี้กี่โมง บ่าย 3 22 ยังไม่ปิดมั้งค่ะ โอเค เดี๋ยวไปส่งไปรษณีย์ก่อน เดี๋ยวกลับรถไปส่งไปรษณีย์ให้จบสิ้นก่อน เดี๋ยวจะส่ง วันนี้พฤหัส ไม่ต้องส่งหรอก พฤหัสศุกร์พอดี พรุ่งนี้กลับแล้วไม่ต้องส่ง เออ ลืมไป พรุ่งนี้กลับแล้วไม่ต้องส่งนะคะ อันนี้ฝั่งซ้ายมือโรงพยาบาลหนองสองห้องค่ะ อันนี้โรงพยาบาลหนองสองห้องนะคะ นี่ค่ะ เฮาสิเลี้ยว อันนี้เป็นตลาดนะคะ ตลาดหนองสองห้องค่ะ นี่ค่ะ ระวังรถนะคะ ระวังรถด้วยนะคะ นี่ค่ะ เฮากะสิยูเทิร์นกลับ เฮาสิเข้าไปเฮ็ดงานอยู่ร้านฝั่งขวามือนะคะ ยูเทิร์นกลับค่ะ นี่ค่ะ ยูเทิร์นกลับแล้วนะคะ น้องหญิงก็สิเลี้ยวซ้ายเข้าไปในตัวเมืองนะคะ นี่ค่ะ แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าไปในตัวเมืองขอนแก่น เขามีงานงิ้วเหรอ เขามีงานงิ้ว 13 ถึง 16 ธันวา อ๋อ 13 ถึง 16 ธันวานะคะ 13 14 15 16 4 มื้อ 4 มื้อไม่นาน นี่นะคะ เข้ามาในเมือง ตลาดเพิ่นอยู่ทางนี้นะคะ ทางหน้าคือตลาดค่ะ น้องหญิงสิเลี้ยวซ้าย ร้านค้าเพิ่นอยู่นี่นะคะ นี่ โอเคค่ะ จบคลิปแล้ว จบคลิปเดินทางจากบ้านไผ่หนองสองห้องเพียงแค่นี้นะคะ พาชมบรรยากาศค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ